เชิญ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเสรี สุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ เมื่อท่านประธานสั่งปิดอภิปรายแล้วผมขออนุญาต กลับเรียน ในส่วนกรรมาธิการสรุป สั้นๆนิดเดียวครับว่า ขอขอบพระคุณท่านสมาชิกที่เสนอความเห็น ให้กรรมาธิการได้ทราบ และทำให้เห็นได้ว่า สิ่งที่ท่าน สมาชิกได้ นำเสนอนั้นเนี่ยนะครับ เป็นความคิดเห็นเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ กับ การทำรายงานของคณะกรรมาธิการ และมันทำให้เห็นได้เป็นอย่างดียิ่งว่า ความรู้ความสามารถ ความคิดเห็นของท่านสมาชิกวุฒิสภา เป็นข้อเสนอที่รู้ลึก แล้วรู้จริง ทำให้เห็นถึง ศักยภาพ ความรู้ความเข้าใจของเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา ที่ให้ความสนใจในรายงานฉบับดังกล่าวนี้ ต้องกราบเรียนครับท่านประธานครับ ว่าข้อมูลต่างๆที่กรรมาธิการได้รวบรวมโดย ท่าน ประธานวรเดช คณะท่านประธานวรเดชได้เสนอรวบรวมมาเนี่ยนะครับ เป็นข้อมูลที่มาจากหลายหน่วยงาน แล้วก็ไม่มีหน่วยงานไหนที่รวบรวมได้ เท่ากับ ในกรรมาธิการชุดของเรา ที่นำเสนอกับเพื่อนสมาชิก ในการทำงานครั้งนี้ ข้อมูลต่างๆนี่อยู่กับจักกระจาย ดังนั้นเนี่ย ในการรวบรวมถึงปี 61 เนี่ยนะครับก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คณะกรรมาธิการชุดเราก็จะรวบรวมต่อไป นะครับในปี 62 63 64 65 ซึ่ง ท่านคุณหมอพระเดชก็กำลังรวบรวมอยู่ นะครับก็เลยกลับเรียนให้ท่านได้ทราบนะครับ ว่าสิ่งที่กรรมาธิการเสนอในรายงานฉบับนี้ไม่ใช่ เสนอย้อนไปปี 61 แต่เป็นรายงานที่ข้อมูลปี 61 แต่นำมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน แล้วก็จะมีข้อมูลต่อไปในปีต่อไป นะครับแล้วก็นำเสนอเพื่อรวบรวมข้อมูลให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็กราบเรียนขอบพระคุณท่านประธานแล้วก็ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะครับ ที่รับฟัง แล้วก็ที่เสนอความคิดเห็น ในความเห็นของท่านทั้งหมดเราก็จะนำไปเป็นข้อมูล ในการทำงานของกรรมาธิการเราด้วย ส่วนถ้าหากท่านเห็นด้วยเห็นชอบกับรายงานที่เราทำเราก็จะขอเสนอส่งรายงานไปยังหน่วยงานที่กราบเรียน ไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ